สวัสดีครับเราวัยรุ่น one punchman ขอต้อนรับสู่ one punchman South Southeast Asia ครับผมและนี่คือคลิปห้าของซีรีส์กระสอบทราย Infinity ครับผมเราจะมาดูว่าวิถีชีวิตของกระสอบทรายนั้นใช้ชีวิตเป็นไงบ้างครับผมแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิถีชีวิตครับผมวันนี้เรามีตั๋วอยู่ยี่สิบเจ็ดใบครับผมตั๋วแดงครับผมแล้วก็มีตั๋วเหลืองอยู่สิบใบครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนเลยครับผมผมเลือกสายก่อน ศูนย์ศูนย์แปด Infinity หมดเลย Infinity มันต้องแปลว่าดีแต่ว่า ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่ได้ตัวจำกัดเลยนะครับผมมันต้องได้เลยยี่สิบใบขอสักได้เถอะ ใจร้ายกันไปหรือเปล่า จี เอ็ม ไปแล้วผมชาร์จพลังครับผม อาเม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 อา ไปค้างมากเลยนะท้องมาแล้วปะ โอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อโอ้หน้ากากหวานเหรอได้จีนอสอิงจะเอาจีนอสไปทางไหนอะไรเนี่ย แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปเฮ้ยตัวนี้คุ้นๆ สปริงมัสแตร์ของจริงว่ะ เริ่มได้กินความเกลือแล้วครับผม เดี๋ยวต่อไปที่สิบแล้วผม จัดไปวัยรุ่น ขอเถอะ อาเมียเมียเมีย มันสะดุดหมดเลยนะ แต่มันได้ทองไหมวะเนี่ย ทองอุ้ยทองทองทองมาแล้วทองมาแล้วทองมาแล้ว เฮ้ย หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิอะไรเนี่ยสเน็กโอ้โหเอ้ย อืม ไปเลยพี่ทอง ไปกับพวกเราเถอะเจ้าพาโอ้ นี่มันนกเหรอโอ้ หงลูกไฟได้ตัวจำกัดมาเป็นนก มันก็ดีเอามารับติน โซนิกเพราะโซนิกพรุ่งนี้ก็ได้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอ้โห คือยังเหลือตัวเหลืองอยู่ไปต่อตัวเหลืองครับผมถือว่าได้วันนี้ได้ เอส เอ็ม อาร์ จำกัดเป็นฟิตแมนครับผมไป ขอเซตอะตอมิกไหมมา ขอเซตอะตอมิกมา ไป โอ้โหเกลือเละเทะอันนี้ เกลือเละเทะวันนี้ได้จำกัดเป็นฟินิกมาผม น่าจะรู้แล้วว่าต้องมารับตีนโซนิกอ่ะสุดยอดจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับผมสุ่มไปก็เราได้เป็นฟินิกแมนนะผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ ดูอันดับพลังแล้วก็อันดับของผมครับผมตอนนี้พลังผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับผมแล้วก็อันดับอยู่ที่ สองร้อยสองร้อยสามสามอันดับครับผม วันนี้นะผมกิจกรรมที่มันจะหมดไปให้โฟกัสนะครับผม คือตัวดำนะครับผมมันจะหมดแล้วนะวันนี้แต่ผมยังซื้อไปแค่นิดเดียวเลยเหลือตั้งยี่สิบสี่ใบก็พยายามจะผมพยายามจะซื้อเยอะสุดครับผมอาจจะได้สักมัน ไม่เจ็ดใบก็แปดใบได้ประมาณนี้ผมต้องไปทำการแชร์คลิปเพื่อเอาเพชรแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ลืมอย่าลืมพลังงานนะผมกดไปร้อยสิบอีกสองครั้งครับผมผมกดเป็นครั้งละอีกหนึ่งครั้งพลังงานซื้อไปสองครั้งครับ โฆษณาให้เอาแค่ใครอยากดันวิวเร็วๆก็เอาแค่พลังงานหรือพลังชอบอะไรก็ได้ครับผมหรือใครอยากเอาเพชรเพื่อไปซื้อตัวดำก็เอาเพชรครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วน ฮีโร่เอพิศาจก็พยายามดันวิวแล้วก็มาตีครับผมนี่ผมตีเสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวต้องดันวิวต่อครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมวันนี้มีอะไรเปิดใหม่มา วันนี้ไม่มีอะไรเปิดใหม่ครับผมวิวผมก็ประมาณนี้ก็ผมมีกระป๋องม่วงอยู่ประมาณพันหนึ่งครับผมพยายามตะกี้ลงดันมาร้อยกว่าก็เหลือแปดร้อยห้าสิบนะผมเดี๋ยวจะไปลงดันต่อครับก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปครับก่อนก่อนที่จะออกไปเดี๋ยวไปไล่หวดกับ เอฟ ซี กันดีกว่า อยู่ไหนนะอันนี้นี่คนแรกคนแรก โอเคครับสามว่าพี่ทำเอสอาร์ตัวอะไรนะผมต่อไปนะครับ ผมทำเมทัลไนท์นะ เมทัลนะ เมทัลนะครับผมขวดของเรา พลังแปดหมื่นนะผมจะมารังแกเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรน้อง แล้วพี่จะนวดหน้าให้น้องแข็งแกร่งขึ้นเอง โอ้จิงโจ้จิงโจ้เร็วมากเปิดมาที่สองหมื่นแปดนะผม อุ้ยผมยิงไป เอาบ้านไปสี่แสนครับน้องล่วงกับหมดครับผมอะตอมิกโอ้โหไม่ติดคีย์แล้ว คอเด็กมันมันไม่ลุกลักเลยมันไม่ยอมติดคีย์พี่เลยโอ้ยน้องเอ้ย น้องติดคีย์เลยเถอะ สองแสนโอ้ยยิงมาเจ็บโอ้ตายหาหมดเลยเหลือจะเชื่อ มันไม่เป็นลูกรักเลยอ่ะมันไม่ยอมติดคีย์เลยไม่เป็นไรครับผมเจน็อตเก็บงานไป โอ้ โอเคหนึ่งแสนครับเก็บงานมาครับน้อง หวังว่าน้องจะพัฒนาฝีมือนะอย่าเพิ่งบิดนะน้อง อสุจิแมนอันนี้ ไม่ออนมาสิบแปดชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วผมไปตีต่อครับ วันนี้เปิดเร็วมากผมจากพระเด็กไม่สตาร์ทไหมเนี่ยโดนสตาร์ทไหมไม่โดนสตาร์ทครับผมเปิดมาหุ้ย ไปที่หนึ่งแสนครับการ์ดอุ้ยสองหนึ่งแสนสองการ์โลก เดี๋ยวเจนอตผมไป สามแสนห้าล่วงกบหมดครับผมอะตอมิกเอ้ยติดคีย์แล้วติดคีย์แล้วนี่ในสุดก็ติดคีย์ อะตอมิกปากวันที่สามหมื่นหกอะตอมิกมันเบาอย่างเลยอ่ะผมก็ใส่ของความของความแรงมานะครับ เจอโจซีผมปุ่มไปสี่หมื่นหกโอเคชนะเรียบร้อยครับนายยูโอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้นะผมวันนี้ก็พยายาม หาเพชรที่หาได้แล้วก็ไปซื้อตัวดำด้วยนะครับผมอย่าลืมนะไปซื้อตัวดำด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะผม bye bye ครับผมวัยรุ่นกระสอบทั้งหลาย bye bye ครับผม
เออทุกคนแล้วผมลืม วันนี้มันมีกิจกรรมนี้ด้วยนะ สำรวจเขาวงกตอย่าลืมทำกันนะ ต้องทำด้วยเพราะเราจะได้เพชรได้เงินได้แย่เลยได้ตราด้วย แล้วผมเพิ่งไปจัดมา ไปหาตัวแดงเพิ่มมาอีกสิบใบแล้วก็สุ่มได้อีกหนึ่งที ดูซิเสื้อเราตึงยังตึงแล้ว จัดไปเลยอันเชิญอีกหนึ่งทีไป ได้เอ็นอาจำกัดมาแล้วขอเอ็นอาจำกัดสักตัวหนึ่งเกลวินก็ได้เอามาเกลวินมาสิเอาเกลวินมาโอ้โหไหลปื้ดอย่างนี้ ม่วงชัวร์ๆแน่ๆเลยม่วงชัวร์ๆม่วงชัวร์ๆจริงๆด้วยอืม นะวันนี้ก็ใช้โชคไปหมดแล้วได้เอ็นอาจำกัดเป็นฟินิกแมนนะอันนี้ได้กอริลลาไซบอกก็ ขอทุกคนครับผมก็ประมาณนี้ก็ bye bye นะครับผมวัยรุ่นกระสอบทั้งหลาย